สวัสดีค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ 16 มกราคม 2564 นะคะนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามช่องของนุ้ยมาตลอดขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะและทุกๆกำลังใจนะคะลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะตอนนี้ก็มีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ค่ะแต่ยังคงมีอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะส่วนยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะดูแลสุขภาพค่ะเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นและระวังอันตรายนะคะในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยค่ะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็มีกำลังอ่อนลงนะคะก็ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางค่ะโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรชาวเรือนะคะควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะอันหนึ่งในช่วงวันที่ 17-19 มกราคม 64 นะคะบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงค่ะค่อนข้างแรงอีกระลอกนะคะจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นลงและมีลมแรงนะคะอุณหภูมิจะลดลงอีก 4-6 องศาเซลเซียสสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันค่ะภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่นะคะอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 5-12 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ค่ะอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 6-13 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 17-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ท้องฟ้าแจ่มใส มีลมเบาสลับอ่อนค่ะ อุณหภูมิตอนเช้าเนี่ย 18 องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน 31 องศาเซลเซียส แล้วก็ตอนเย็นนะคะ 25 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ที่อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง มีฝนตกตอน 9 โมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ แล้วก็ตกอีกทีตอนบ่าย 2 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ มีลมโชยนะคะ ปริมาณฝนตอน 9 โมงถึงเที่ยง 0.4 มิลลิเมตร บ่าย 2 โมงถึง 4 โมงเย็น 0.8 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มีฝนตกเป็นละอองฝอยๆนะคะ ตอน 10 โมงถึงเที่ยงค่ะ มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนก็ไม่ได้มากเลยนะคะ ก็แค่ 0.2 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ที่อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนตกตอน 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มค่ะ ปริมาณฝนตอน 8 โมงเช้าถึงเที่ยงเนี่ย 1.8 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 6 โมงเย็น 2.4 มิลลิเมตร แล้วก็ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะคะ 0.5 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ที่อำเภอทานโต จังหวัดยะลา มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึง4โมงเย็นค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอน5โมงเย็นถึง2ทุ่มนะคะ ปริมาณฝนตอนบ่ายโมงถึง6โมงเย็นเนี่ย 1.3 มิลลิเมตร แล้วก็6โมงเย็นถึง2ทุ่ม 0.6 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามันนะคะ มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต มีฝนตกเป็นละอองละอองตอน 5 โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝนก็ไม่ได้มากเลยแค่ 0.2 มิลลิเมตรค่ะ มีลมโชยสลับกับอ่อนค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ที่อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีฝนตกตอนบ่ายโมงค่ะ ถึง 6 โมงเย็น ฝนหนักสลับเบานะ ปริมาณฝนตอนบ่ายโมงถึง 6 โมงเย็นเนี่ย 17.5 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ จบพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's day นะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย